วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี เสด็จออกณศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้องชั้นสอง อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา บรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ (บางเขน) ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ เพื่อผ่าตัดรักษาอาการป่วยให้กับสุนัขสายพันธุ์ลาบราดอร์รีทรีฟเวอร์เพศเมีย ชื่อเป๋าตุง อายุ สาม เดือน เข้ารับผ่าตัดกระดูกต้นขาขวาหักจากอุบัติเหตุ และสุนัขสายพันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์เพศผู้ ชื่อพีก้า อายุ หนึ่ง ปี เข้ารับการผ่าตัดหัวกระดูกสะโพกข้างซ้ายจากการเจริญผิดปกติ ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ เสร็จแล้วทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือด และทรงใช้ยาดมสลบคงภาวะการสลบ พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพตลอดการผ่าตัด เพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับสุนัขที่ประสบอุบัติเหตุจนกระดูกหักตามร่างกาย มักมีอาการบวมที่บริเวณกระดูกหัก โดยขาหรือร่างกายจะอยู่ในมุมที่ไม่ปกติ รวมถึงสุนัขจะไม่วางน้ำหนักในขาที่หัก ทั้งนี้ในกรณีที่ไม่รุนแรงรักษาได้โดยการดามเฝือก และในกรณีที่รุนแรงต้องรักษาด้วยการผ่าตัดใส่วัสดุยึดตรึงกระดูก เพื่อให้กระดูกกลับมาสมานในแนวปกติดังเดิม ส่วนภาวะข้อสะโพกหลุดพบได้ในสัตว์ที่มีการเจริญของข้อสะโพกที่ผิดปกติ หรือประสบอุบัติเหตุ มักมีอาการที่ขาไม่สามารถวางน้ำหนักได้ปกติ หากพบว่ามีอาการเรื้อรังสามารถแก้ไขได้ด้วยการผ่าตัดหัวกระดูก ประกอบกับการทำกายภาพบำบัด เพื่อให้กล้ามเนื้อขาแข็งแรงและรับน้ำหนักได้ดีขึ้น